สวัสดีครับเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นคลิปด่วนพิเศษนะครับผมก็ตอนนี้ใน time frame สี่ ชั่วโมงของ dxy นะครับ ตอนนี้ Stochastic RSI อยู่ในโซนกลางนะครับ แล้วก็ทำท่า ชี้หัวจะมีแรงพุ่งนะครับ ส่วน MACD นั้นก็อยู่ในทิศทางที่จะพุ่งขึ้นนะครับ ส่วน EMA crossover นั้นก็มีสัญญาณ buy เกิดขึ้นใน time frame สี่ ชั่วโมงนะครับ ก็เป็นสัญญาณที่ค่อนข้างจะไม่ดีกับ cryptocurrency นะครับ รวมทั้งในส่วนของ time frame สี่ ชั่วโมงของ Bitcoin นะครับ Stoch EMA crossover ก็มีสัญญาณ sell นะครับผม ส่วน Stochastic RSI นะครับก็ไหลลงมาอยู่ในโซนล่างนะครับผม ส่วน MACD นั้นก็ไหลลงต่อทำท่าตัดศูนย์แล้วนะครับ ก็ให้ระมัดระวังนะครับในการย่อตัวนะครับของ Bitcoin นะครับ ก็อาจจะมีการทุบนะครับ ในค่ำคืนนี้ก็เป็นได้นะครับ ก็สำหรับผมนะครับ ผมก็จะเอาไม้ซิ่งที่สองนะครับที่ซื้อมาก็ยอม stop loss ไปก่อนนะครับอ่าแล้วก็รอลุ้นกันนะครับว่าอาจจะมีการทุบหรือไม่นะครับ แล้วค่อยหาจุดเข้าใหม่นะครับสำหรับ Bitcoin นะครับผม time frame day นะครับ time frame day นั้นก็ Stochastic RSI ก็ทำท่าหักหัวลงเช่นกันนะครับ ส่วน MACD นั้นก็ตัดลงนะครับ ก็เป็นสัญญาณที่ค่อนข้างจะไม่ดีกับ cryptocurrency เท่าไหร่นะครับ ผมก็มีโอกาสที่จะย่อตัวนะครับคลิปนี้ก็มาบอกเพื่อนๆ แต่เพียงเท่านี้นะครับ ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย